ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ขณะที่ทั่วโลกกำลังต่อสู้เพื่ออิสรภาพ มีบางสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในเงามืดของเทือกเขาแอลป์และห้องทดลองลับใต้ดิน เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัย เครื่องจักรที่เหมือนหลุดมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ และความลับที่ยังไม่มีใครไขกระจ่างได้จนถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ ผม Mr.Parn วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลา ไปสำรวจ10เทคโนโลยีลับจากยุคนาซี ที่ยังคงทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ทั่วโลกต้องขบคิดว่าพวกเขาทำได้อย่างไร 1. กระดิ่งมรณะจากต่างมิติ เทคโนโลยีที่ลึกลับที่สุดจากยุคนาซี DieGlocke หรือ The Bell มันมีลักษณะคล้ายกระดิ่งสูงประมาณ 4 เมตร มีเสียงฮัมและเรืองแสงออกมา ว่ากันว่ามันคืออุปกรณ์ทดลองแรงโน้มถ่วง หรือไม่ก็เครื่องย้อนเวลา นักวิจัยบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นต้นแบบของเครื่องเดินทางข้ามมิติ แต่มันหายไปพร้อมนักวิทยาศาสตร์นาซีที่ดูแลโครงการนี้ไม่มีใครพบเจออีกเลย 2. จานบินแห่งนาซี ก่อนที่อเมริกาจะมีข่าว UFO นาซีอาจสร้างมันได้ก่อน Vril Disc เป็นวัตถุทรงกลมคล้ายจานบินที่ใช้พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า มีทฤษฎีว่าเป็นเทคโนโลยีที่ได้จากอารยธรรมโบราณ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาว มีข่าวลือว่าจานบินนาซีถูกพบเห็นเหนือแอนตาร์กติกา และหายไปพร้อมกับจุดจบของฮิตเลอร์ 3. อาวุธมหัศจรรย์แห่งการพลิกสงคราม Wunderwaffe หรืออาวุธมหัศจรรย์ เป็นโปรเจกต์รวมอาวุธที่ล้ำยุคทั้งระเบิดแม่เหล็ก แสงเลเซอร์และอาวุธชีวภาพ แม้หลายชิ้นจะไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่แนวคิดของมันล้ำหน้ากว่าทุกประเทศในยุคนั้น บางชิ้นถูกแอบนำไปพัฒนาต่อหลังสงคราม โดยไม่มีใครรู้ 4. ฐานลับใต้น้ำแข็งแอนตาร์กติกา มีทฤษฎีมากมายว่า นาซีหนีไปตั้งฐานลับใต้ทวีปแอนตาร์กติกา พร้อมเทคโนโลยี UFO และอาวุธลับหลายชิ้น ภาพถ่ายจากดาวเทียมแสดงโครงสร้างลึกลับกลางน้ำแข็ง และยังมีข่าวลือว่า มีบางสิ่ง ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ใต้ธารน้ำแข็งนั้นจนถึงทุกวันนี้ 5 เครื่องย้อนเวลาที่ถูกซ่อนไว้ จากเอกสารบางส่วนของโครงการลับโครโนสของนาซี มีการอ้างถึงเครื่องจักรที่สามารถหยุดหรือย้อนเวลาได้ โดยใช้สนามพลังงานแม่เหล็ก และปรับโครงสร้างของกาลเวลา แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่นักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่า DieGlocke คือส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีนั้น 6. ยานอวกาศก่อนยุคอวกาศ Haunebu 2 คือหนึ่งในโครงการยานบินลับของนาซีที่อ้างว่า สามารถบินทะลุบรรยากาศโลก มันมีรูปทรงคล้ายจานบินผสมยานอวกาศ ใช้พลังงานแอนติกราวิตี้ แม้ไม่มีภาพถ่ายที่ยืนยันแน่ชัด แต่เอกสารลับที่หลุดออกมาก็ทำให้หลายคนเชื่อว่านาซีอาจสำรวจอวกาศก่อนยุคของนาซาเสียอีก 7. ยานแม่ลึกลับของนาซี ตำนานอีกชิ้นจากโครงการ VRIL ระบุว่านาซีมีแผนสร้างยานแม่ ชื่อว่า Andromeda Gate หรือเครื่องจักรแห่งแอนโดรเมดา มันมีความยาวกว่า 130 เมตร ใช้สำหรับบรรทุกจานบินฮาวเนบู บางแหล่งอ้างว่าถูกสร้างขึ้นใต้ภูเขาในยุโรป และหายไปในช่วงปลายสงคราม เป็นไปได้หรือไม่ว่ายานลำนี้หลุดออกนอกโลกไปแล้ว 8. เครื่องแปลงความคิดเป็นพลังงาน มีข่าวลือว่านาซีเคยทดลองเทคโนโลยีที่สามารถเปลี่ยนคลื่นสมอง ให้กลายเป็นพลังงานจริงหรือแม้กระทั่งควบคุมจิตใจคนอื่นได้ โครงการนี้อาจเกี่ยวข้องกับพลังจิต การสะกดจิตและศาสตร์ลี้ลับ แม้จะฟังดูเพ้อฝัน แต่มันมีเอกสารการทดลองที่น่าสงสัยหลายชิ้นหลุดออกมาหลังสงคราม 9. พอร์ทัลมิติลับ นักวิทยาศาสตร์นาซีบางกลุ่มเชื่อว่า ความเป็นจริงมีหลายมิติ และพวกเขาพยายามเปิดประตูสู่มิติอื่นผ่านพลังงานแม่เหล็กขั้นสูง เรียกกันว่า Gateway Project ว่ากันว่าสถานที่ทดลองอยู่ในภูเขาลึกแห่งหนึ่งในบาวาเรีย และหลังสงครามสถานที่แห่งนั้นก็ถูกปิดตายไม่ให้ใครเข้าไปอีกเลย 10. เทคโนโลยีแช่แข็งเวลา เทคโนโลยีสุดท้ายที่โลกยังไม่เข้าใจ คือเครื่องสร้างสนามพลังแช่แข็งเวลา ตามบันทึกลับ มันสามารถหยุดทุกสิ่งภายในรัศมีชั่วขณะ มีการทดสอบกับทหารกลุ่มเล็กๆ และผลลัพธ์คือทุกคนหยุดนิ่งเหมือนรูปปั้น แต่ทันทีที่ปิดเครื่องทุกคนฟื้นคืนอย่างไม่รู้ตัวว่าผ่านไปกี่วินาที เทคโนโลยีนี้อาจกลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดถ้ามันยังอยู่ในมือมนุษย์ แม้สงครามจะจบลงไปนานแล้ว แต่เงาของความลึกลับยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เทคโนโลยี บางชิ้นอาจไม่มีอยู่จริง หรือบางชิ้นอาจถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนและถูกต่อยอดโดยผู้ที่ได้มันไป คุณคิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือแค่ทฤษฎีสมคบคิด คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าคุณชอบการเดินทางในโลกของความลึกลับและวิทยาศาสตร์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mr.Parn เพื่อไม่พลาดเรื่องราวชวนสงสัยครั้งต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ